โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีแอปหาเงินเข้า True Money Wallet ฟรีมาใหม่นะครับเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับก็สำหรับแอปนี้นะครับเป็นแอปที่ผมเนี่ยได้ทำการเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ได้ทำการถอนเงินมาเกือบ 1,000 บาทแล้วนะครับนี่เป็นจำนวนเงิน 920 บาทนะครับก็แอปนี้เนี่ยมีช่องทางในการถอนเงินเป็น True Money Wallet ขั้นต่ำเพียงแค่ 10 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะลองดาวน์โหลดไปเล่นตามกันดูได้เลยนะครับสำหรับหลักการในการทำเงินของแอปนี้เนี่ยก็จะเป็นการทำภารกิจต่างๆภายในตัวแอปนะก็เดี๋ยวผมจะมาสอนในคลิปนี้นะครับว่าวิธีการในการทำเงินจากแอปนี้เราสามารถที่จะทำได้ยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้จักนะผมก็จะทิ้งลิงก์ตัวแอปไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะเพื่อนๆก็สามารถที่จะลองดาวน์โหลดไปติดตั้งบนเครื่องของเพื่อนๆได้เลยนะครับเป็นแอปที่มีให้ดาวน์โหลดบน Google Play นะแต่ iOS น่าจะยังทำไม่ได้นะครับสำหรับแอปนี้เนาะก็ไปดาวน์โหลดแล้วก็ลงทะเบียนเข้ามาให้เรียบร้อยเลยนะครับการลงทะเบียนก็ใช้บัญชี Google ในการลงทะเบียนเข้ามานะก็ถือว่าง่ายดีนะครับทีนี้ก่อนอื่นเลยเราไปดูเมนูถอนเงินกันก่อนนะครับเมนูถอนเงินนะครับก็จะมีขั้นต่ำอยู่ที่ 10 บาทนะอันนี้ผมเลื่อนให้เพื่อนๆดูซึ่งการถอนเงินขั้นต่ำ10 บาทเนี่ยมันก็จะต้องมีเงื่อนไขก็คือเราจะต้องทำภารกิจให้เสร็จสิ้น 5 ภารกิจนะครับผมซึ่งตรงนี้เราคิดว่าเราน่าจะต้องทำเสร็จอยู่แล้วแหละนะครับเพราะถ้าเกิดเราทำภารกิจไม่สำเร็จถึง 5 ภารกิจผมคิดว่าไม่น่ามีตั๋วมาแลกเงิน 10 บาทได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดเราเชิญเพื่อนนะครับใครเป็นสายเชิญเพื่อนเชิญเพื่อน 2 คนก็สามารถถอนได้โดยจำนวนตั๋วเนี่ยก็จะห่างกัน 10,000 ประมาณนี้เลยอันนี้แล้วแต่นะครับว่าเพื่อนๆเป็นสายทำภารกิจหรือว่าสายเชิญเพื่อนนะสูงสุดเท่าที่เห็นตอนนี้ก็จะอยู่ที่250 บาท นะครับผมประมาณนี้ ทีนี้มาดูวิธีการในการทำเงินกันนะครับวิธีการในการทำเงินนะก็เพื่อนๆสามารถที่จะกดตรงรูปกล่องของขวัญตรงนี้ได้เลยนะครับกล่องของขวัญตรงนี้ก็สามารถที่จะรับตั๋วได้100นะครับแล้วก็จะมีการรับเงิน10 บาทเมื่อทำภารกิจให้สำเร็จ5ภารกิจนะครับหรือจะเป็นตรงนี้การรีวิวนะครับการรีวิวก็จะได้รับ300แต้มนะครับผม มีการเชิญเพื่อนนะครับแล้วก็มีรับรางวัลตรงนี้นะรับรางวัลตรงนี้ก็คือเราเก็บสะสมครบ 20,000 เราก็สามารถที่จะ มากดรับแบบนี้ได้เลยนะครับเนี่ยกดรับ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 ได้ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้กดรับเลยนะครับ ถ้าจะกดรับก็คือต้องดูวิดีโอเนาะผมก็เลยยังไม่ได้กด นะครับ ทีนี้นะครับเราก็มาถึงคีย์หลักในการทำเงินนะครับก็จะเป็นการทำภารกิจนะครับซึ่งภารกิจก็จะมีการดาวน์โหลดแอปนะครับมาติดตั้งลงบนเครื่องนะก็ เดี๋ยวผมจะลอง test ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมจะชอบโหลดอันที่มันเป็นเกมนะอย่างเช่นอันนี้เขาบอกว่าติดตั้งแอปแล้วก็เล่น 2-3 นาทีนะเราลองกดดู คือทุกภารกิจเนี่ยมันก็ทำไม่ได้ทุกอันหรอกนะครับบางอันมันหมดอายุไปแล้วก็ทำไม่ได้เนี่ยอย่างเงี้ยแสดงว่าหมดอายุนะครับเราก็ปิดทิ้งไปได้เลยอันนี้ทำไม่ได้นะเพราะว่าหมดอายุคือเราต้องเลื่อนหานะครับว่าอันไหนมันใช้ได้นะ อันนี้ถ้าเกิดเป็นลงทะเบียนเนี่ยผมจะยังไม่ทำนะส่วนใหญ่ผมจะชอบหาที่มันเป็นเกมนะครับมันทำง่ายดี นะ อันนี้เน้นผ่านด่านอาจจะยังก่อน แบบสอบถามอันนี้เป็นการทำแบบสอบถาม อันนี้คืออะไร โอเคเติมเงินลงทะเบียน อันนี้ อันนี้ลองกดดูว่า ได้ไหมนะครับ อย่างอันเนี้ยคือ มันไอ้นี่นะมันหมดอายุนะครับแต่ของเพื่อนๆอาจจะทำได้ก็ได้ นะครับผมแต่ละบัญชีมันไม่เหมือนกัน อันนี้ ลองดู ไม่ได้ นะครับก็ ไม่ได้เราก็กดย้อนกลับมานะ เราก็หาอันที่มันทำได้นะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นเหมือนการมาเล่นเกมนะเพื่อที่จะรับ ในส่วนของเหรียญ นะครับผมก็จะมีประมาณนี้แหละ พวกแอปพวกนี้ คือผมไม่รู้ว่าเน็ตผมมันบล็อกหรือเปล่านะมันเลยแบบไม่ได้อันนี้ได้ละ Traveloka แอปจองโรงแรมนะครับเรา ลองดาวน์โหลดติดตั้งดูนะ ส่วนแอปนี้เนี่ยได้กี่แต้มก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 2,000 แต้มนะ เดี๋ยวเราดาวน์โหลดติดตั้งแล้วก็ เปิดแอปทิ้งไว้น่าจะสัก 2-3 นาทีนะครับเงินก็น่าจะเข้าแล้วมั้ง นะ รอติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคติดตั้งเสร็จแล้วเราก็กดเปิดได้เลยนะครับผม อันนี้คือ เราเข้ามาอยู่ในตัวแอปแล้วนะครับ กดปิดไป นี่ โอเคเข้ามาแบบนี้ละทีนี้ลองย้อนกลับมาดูซิเห็นปะว่า ภารกิจแรกเราทำสำเร็จละก็คือติดตั้งแอปนะครับส่วนอันที่2ก็คือเล่น 2-3 นาทีซึ่งหน้านี้เราไม่จำเป็นต้องเปิดค้างนะเราปิดไปได้เลยเล่น 2-3 นาทีเนี่ยเราก็เข้ามาเลื่อนๆนะครับหรือว่าเปิดแอปคาไว้ประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็เดี๋ยวเหรียญมันก็จะเด้งเข้ามาในตัวเราให้เองโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปแบบทำอะไรเยอะนะครับประมาณนี้ เนี่ยเห็นปะ แค่นี้เลยนะครับเนี่ยเรียบร้อยผมได้มา 2,000 แต้มละง่ายไหมนะครับทีนี้พอเราได้มาเราก็สามารถลบแอปทิ้งได้เลย เนาะ นี่ถือว่าจะ เป็นการหาเงินที่ค่อนข้างที่จะง่าย ก็ลองดูอันไหนที่เป็นแนวแบบว่าดาวน์โหลดแอปเนี่ยมันทำผ่านง่ายเห็นปะใช้ระยะเวลาแบบไม่ถึง1นาทีด้วยซ้ำนะครับผม เนี่ยลองเลื่อนอ่านดูประสบการณ์การทดลองเล่นอะไรอย่างเงี้ยลองกดเข้าไปดู เนี่ยอย่างอันเนี้ย ลองดูของเพื่อนๆอาจจะกดได้นะแต่ของผมมันกดไม่ได้ไง เนี่ยอย่างเงี้ยคือหมดอายุไปแล้วเนาะอ่ะเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับวิธีการในการหาเงินง่ายๆประมาณนี้เลยแล้วก็ส่วนของการถอนเงินก็เดี๋ยวผมลองถอนให้ดูแล้วกันนะตอนนี้ผมมียอดอยู่ประมาณ300นะครับผมก็จะถอนอันที่เยอะที่สุดเลยก็คือ250 บาทใช้ 100,000 ตั๋วนะครับกดแลกได้เลย มันก็จะขึ้นมาให้เรากรอกชื่อ กับเบอร์ True Money Wallet เราก็กรอกไปได้เลยนะ สำเร็จเราก็ถอนเงินไปละก็แอปนี้จะถอนนานนิดนึงนะประมาณ 1-2 วันนะเงินถึงจะเข้าจะไม่ได้แบบเข้าในทันทีทันใดเลยนะครับนี่ก็เป็นประมาณนี้ส่วนประวัติการถอนเงินนะครับก็นี่เลยประวัติการถอนเงินของผม นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นตามกันดูได้นะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับแอปหาเงินเข้า True Money Wallet ฟรีไม่ต้องลงทุนนะครับก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองดาวน์โหลดติดตั้งไปเล่นกันดูได้นะครับหรือใครมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้ใต้ล่างคลิปนะครับโอเคคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับถ้าเกิดชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ